สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรายการพอดแคสต์นะครับวันนี้เราอยู่กับหัวข้อทำไมถึงชอบนะครับและในหัวข้อวันนี้คือทำไมเราถึงชอบ Kamen Rider Kuuga นั่นเองโดยที่วันนี้ผมได้มาเป็นพิธีกรนะครับพร้อมร่วมตอบคำถามไปกับแอดอู รู้จักไรเดอร์คูกะได้ยังไงครับและครั้งแรกที่คุณได้ดูไรเดอร์คูกะแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้บ้างครับ
อืมครับก็มาสไรเดอร์คูกะเนี่ยต้องพูดว่ายุคก่อนอะ เวลาเราซื้อแผ่นซีดีการ์ตูนอะมันจะชอบมีโฆษณาใช่ปะก็คือไอ้ลูกไอ้คูกะเนี่ยผมรู้จักจากการที่ผมซื้อซีดีน่าจะเรื่อง
อือฮึ
น่าจะเรื่องก็อดซิลล่ามั้งแล้วมันมีโฆษณาคูกะขึ้นมาแล้วครั้งแรกที่ได้ดูเหรอ อืมคือเหมือนว่าผมจะไปซื้อแผ่นคือตอนนั้นเหมือนผมไปโรงพยาบาลมั้งแล้วโรงพยาบาลเขามีไอเนี่ยมีร้านขายแผ่นกันอะเออแล้วผมเห็นหน้าปกอะ แต่เท่าที่ผมจำได้นะรู้สึกว่าหน้าปกแผ่นคูกะที่ผมซื้ออะ มันจะเป็นรูปคูกะดราก้อนฟอร์มอะไอ้ร่างสีน้ำเงินอะ อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วผมซื้อมาดูอะแล้วตอนนั้นอะจำได้ฉากแรกที่ผมดูก็คือเออจำไอ้นี่ได้ป่ะเออกูรอนกีที่มันเป็นปิรันย่าที่มันชอบกัดคนอะตัวเขียวๆอะ
อ๋อจำได้จำได้จำได้
ใช่ใช่คือไอ้ตอนแรกที่ผมได้ดูอะแล้วตอนนั้นผม5 ขวบเองมั้งอะคือมันเปิดมาด้วยฉากที่คนอยู่บนเรือแล้วโดนกุลองกีตัวเนี้ยดึงลงไปในน้ำอะแล้วเลือดกระจุยอะเออ
โอ้โห โอ้ยโอ้โอ้ใช่ใช่ผมจำได้แล้วฉากนั้นอุ้ยถือว่าโอ้โหรุนแรงรุนแรง
ใช่ใช่ติดตาผมมากเลยครับนั่นคือความประทับใจแรกที่ผม ได้ดูคูกาเลยคือฉากนั้นอะ
มาที่คำตอบของผมบ้างก่อนของผมเนี่ยรู้จักคูกะมาจากไอ้นี่อ่าสมัยก่อนโรงเรียนผมอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงกิจกรรมเขาจะมีการเหมือนกับ มีแผงหนังสืออ่ะ พวกสื่อการ์ตูนพวกสื่ออะไรเงี้ยมาขายเนาะแบบว่ามาตั้งไว้ที่โถงกลางของโรงเรียนอ่ะเออแล้วผมก็ชอบไปซื้อพวก magazine มาอ่านแล้วผมก็เจอ คูกะอยู่ใน magazine ทีนี้ผมก็ไปถามเพื่อนๆเนาะเอ้ยรู้จักตัวนี้ไหมตัวนี้คือไอ้มดแดงตัวไหนอะไรเงี้ยเนกอะว่าตรงชื่อเลยคูกะโอ้ไอ้มดแดงแบบแดงทั้งตัว
เออเออ
ทีนี้เพื่อนผมก็แนะนำนะแบบเอ้ย มันฉายตรงนี้ตรงนี้นะเออมันมีผมจำได้ว่าช่วงนั้นมีฉายไม่แน่ใจว่าช่องไหนนะแต่มีแต่เนื่องจากผมดูไม่ค่อยปะติดปะต่อเนาะ แต่ว่าครั้งแรกผมไม่ดูอ่ะคือผมยืมแผ่นเพื่อนมาอดใจไม่ไหวไงขี้เกียจรอวันหยุดยืมเพื่อนเลย แล้วเพื่อนมันก็ใจดีใจดีให้ตอนแรกผมมาเว้ยอ่าทีนี้ความประทับใจแรกก็บังเกิดเลยกับฉากที่ ถ้าใครจำได้ในตอนแรกอ่ะที่ไอ้ดาคูบาเซบ้ามันออกมาจากผนึกอ่ะจำได้ป่ะ
อ๋อเออเออจำได้จำได้
แล้วมันออก เออที่แบบร่างแรกของมันอ่ะที่มันแบบผมกระเซาะกระเซิงอ่ะแบบเหมือนพี่ปอบอ่ะ <laughs> นึกออกว่าเออ
เออน่ากลัวอยู่
แล้วมัน เออแล้วมันไล่ปาดคนในงานไอ้เนี่ยที่เขามาขุดค้นอ่ะโอ้โห แบบติดตาตึงใจอ่ะผมดูตอนกลางคืนด้วยซ้ำมั้งแบบโอ้โหแบบ เป็นความรู้สึกที่แปลกนะแบบกลัวก็กลัวแต่ก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่ออ่ะเออประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
คุณชอบตัวละครไหนที่สุดในคูกะ
ถ้าเอาตัวละครที่ผมชอบนะก็ มิโดริโกไดอ่ะที่เป็นน้องสาวของโกไดอ่ะเออที่เขาเป็นครูอ่ะ
โอ้คุณเรียนอนุบาลถ้าจำไม่ผิด
ใช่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 ก็มิโดริเนี่ยจะมีความแบบยังไงนะเป็นห่วงพี่ใช่ไหมเพราะพี่เขาเนี่ยเหมือนมิโดริจะรู้ด้วยเนาะว่าโกไดเขาเป็น นักสู้อ่ะ เออ
ใช่ใช่เขาเป็นกุกที่แรกเหมือนพอเธอพอจะเดาได้นิดนึงแต่ว่ายังไม่อยากฟันธงจนหลังๆอ่ะเธอเริ่มรู้ละ
อืมก็ มิโดริเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบคือนิสัยก็มีความคล้ายๆโกไดนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นอ่ะเออแล้วจะเหมือนจะแบบชอบมีคำสอนอะไรสักอย่างอ่ะเออเช่นแบบ เหมือนเรียกไงนะให้กำลังใจตัวโกไดอะไรแบบเนี้ยเออผมก็เลยค่อนข้างเป็นตัวละครที่ผมชอบ
อืม
เออมากๆอ่ะเออ
อันนี้ในมุมมองของผมเนี่ยเธอเป็นตัวละคร ไม่ใช่เป็นตัวละครหลักเป็นตัวละครสมทบที่ดีนะสำหรับเลยมาเรเดอร์คูกะคือ
อืม
ถ้าใครดูเรื่องมาเรเดอร์ฮิบิกิอ่ะส่วนใหญ่จะมีคนบอกว่าฮิบิกิมันเป็นเนื้อหาที่โตเกินที่เด็กจะเข้าใจเนาะนึกออกว่ามันไม่ใช่แบบหนังแบบนั้นอ่ะเออมันเป็นหนังที่แบบมีปรัชญาชีวิตที่สูงเกินกว่าวัยเด็กจะเข้าใจอ่ะ ผมว่าย้อนกลับไปในยุคของคูกะผมว่าคูกะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำตรงนี้ได้ดีกว่า ของตัวฮิบิกินะเพราะว่าคูกะในแต่ละตอนน่ะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องการสืบสวนเนาะมันจะมีเรื่องชีวิต อีกมุมหนึ่งอ่ะของโกไดอ่ะเออเหมือน moment กับน้องสาว moment กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็
อืม
มีแรงบันดาลใจและมีคำสอนที่ดีแฝงอยู่ในนั้นโดยที่แบบเราไม่รู้สึกแบบว่า มันเชยหรือแบบมันเด็กเด็กอ่ะเออผมเราไม่ได้คิดแบบนั้น ผมว่าอันเนี้ยเป็นตัวละครที่นำเสนอในจุดนั้นได้ดีคือน้องสาวของตัวโกได
อืมอืมใช่ใช่ใช่
นี้คำตอบของผม คำตอบของผมในหัวข้อที่สองก็คือ ที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวคุณอิจิโจ
อ่า
นะครับ อิจิโจนี่ก็คือ คุณตำรวจเนาะซึ่งแทบจะเป็น คู่หูของตัวโกไดยูสุเกะเลย ที่ผมชื่นชอบตัวละครนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในช่วงแรกๆอ่ะ
อ่า
มันยังไม่ค่อย เอาพูดแค่ในยุคเปิดของเฮเซแล้วกันเนาะเออมันยังไม่มีผู้ช่วย ของไรเดอร์คนไหนที่แบบมีบทเด่นเท่าเนี้ย นึกออกว่า
อืมอ่าอ่าอ่า
เออ คือบางทีในยุคก่อนมันก็พอจะมีผู้ช่วยอยู่แต่ว่าผู้ช่วยบางคนน่ะเขาก็จะลงแบบ เหมือนเขาไม่ค่อย เหมือนเป็น เหมือนเป็นแบทแมน and โรบินน่ะเออซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์แบบโรบินน่ะแบบคอยตามแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยแต่อีจิโจอ่ะมันเป็นเหมือนคนนำไงที่แบบว่าเป็นเหมือนคนนำอ่ะแล้วคูกะเป็นคนตาม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่ารวมถึงการตัดสินใจของเขาที่แบบยืนยันว่าเอ้ยหมายเลขสี่เนี่ยหรือคูกะเนี่ยมันเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันช่วยปกป้องเรา มันก็มีหลายครั้งที่เขาจะช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบเขาก็ support เต็มที่ อันเนี้ย ทำให้ผมคิดได้ว่าไรเดอร์ยุคหลังๆอ่ะมันมีตัวละครที่ มันก็เยอะแหละหลายหลายเรื่องหลังๆอ่ะมันมีตัวละครสมทบเยอะมากและบางคนนี่ก็ไม่รู้ว่า มันมีทำไม
อืม
เออ ผมเลยย้อนดูยุคเก่าๆไอ้พวกอิจิโจเนี่ย หรือว่าตัวละครอื่นๆในคูกะ ไม่ว่าเป็นตัวประกอบก็ตามนะแต่เขามีบทของเขาที่ต้องเล่นน่ะนึกออกป่ะมันดีตรงเนี้ย
อืม
ยิ่งคุณอิจิโจเนี่ยคือตัวละครสมทบที่สมทบทั้งแบบ ทั้งบทที่เป็นเหมือนพระรองเนาะ อีกสมทบก็คือเป็นเหมือนหน่วย support คูกะที่ดีลกับหน่วยงานตำรวจอีกทีหนึ่ง
อืม
ตรงเนี้ยคือจุดที่ผมชอบ ทีนี้ มีตัวละครที่ชอบในฝั่งของมนุษย์แล้วคุณมีตัวละครที่ชอบในฝั่งตัวร้ายไหมพวกกูรันกิ
ถ้ากุโรกิผมชอบคืออันนี้ผมอาจจะสะกดชื่อมันไม่ค่อยถูกนะครับคือมันจะชื่อว่าโกบาดาบานะครับมันจะเป็นตัว ตั๊กแตนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเออที่มันจะแบบมีผ้าพันคอด้วยอะสีแดงๆอ่ะ เออที่เขาน่าจะเละมาจาก V1 อ่ะแหละก็ไอตัวเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วมันออกมาตอนที่เท่าไหร่นะแต่มันน่าจะออกมาช่วงกลางๆแล้วป่ะกลางๆไปทางปลายแล้วอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าจำได้ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่กลุ่มโกเนาะ
เออ มันมีพี่น้องด้วยนะเออจริง
อ่าอ่า มีพี่น้องมันเป็นตั๊กแตนที่โดดหยองหยองเฉยๆอ่ะที่แบบไม่ขี่มอไซค์
ๆอืม
รู้ว่าน้องมันจะอยู่ในกลุ่ม กลุ่มซูกลุ่มแรกๆเลยกุลกิมันจะมีจริงๆกุลกิมีหลายกลุ่มเนาะแต่ว่าที่ปรากฏในซีรีส์จะมีแค่
เออ ใช่ใช่
มีกลุ่มซูกลุ่มเมโกแล้วก็ลา
อืมใช่
แล้วก็มีอื่นอื่นแต่ว่าอื่นไม่นับแล้วกันอื่นมันเป็นไอ้ดากูบาคนเดียวเพราะงั้นก็เออนั่นแหละรู้สึกว่าเป็นกลุ่มโกกลุ่มโกนี่ถ้าจำไม่ผิดคือ
<laughs> ก็
กุลกิที่มันชนะเกมอ่ะมันหลายมันแชมป์อ่ะมันหลายสมัยละมันเลยมารวมกลุ่มกันคือกลุ่มระดับสูงสุดเลยของกุลกิ
เออใช่ใช่ก็จำได้ว่าฉากที่ติดตาคือมันจะมีฉากขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ เออแบบ ขี่แบบยังไงเท่ๆเลยแบบขี่กับคูกาแข่งกันอ่ะแข่งกันสู้สู้กันทางมอเตอร์ไซค์อ่ะเออ เออ
คุณจำกฎวิธีการเล่นเกมของในตัวนี้ได้ไหม
จำไม่ค่อยได้มันเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการความเร็วป่ะผม
เออนั่นจะเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อ่ะอารมณ์แบบเหมือนไปท้าแข่งมั้งกับคนที่มีความเร็วอ่ะด้วยกันใช้มอเตอร์ไซค์แล้วถ้าเกิดว่าแพ้มันก็จะเอามอเตอร์ไซค์นี้ไปตืบเขา
ใช่ใช่
ถ้าจะไม่ผิดนะ
ใช่ใช่มันจะมีแบบวิธีการคานตุยของแต่ละตัวกุลเกียร์นะ
อืมแล้วคุณ ดีไซน์อ่ะดีไซน์เป็นไงชอบไหมสำหรับตัวนี้
ก็เท่ เท่เท่ผมว่ามันเละมาจากไอ้พวกมาไรเดอร์วีหนึ่งอ่ะเออ
ผมจำได้ว่านักแสดงที่เขาแสดงเป็นตัวเนี้ยเขาก็บอกเองเลยว่าการที่เขาใส่ผ้าพันคออะเพื่อเป็นการคารวะพวก V1
อืมใช่ใช่คล้ายๆกันนะนะ
อืม ทีนี้มาในส่วนของคำตอบผมใช่มาส่วนของคำตอบของผมตัวที่ผมชอบเนี่ยเป็นตัวเต่า
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้ว่ามีใครจำตัวละครตัวนี้ได้ไหมโดยชื่อตัวละครตัวนี้ก็เป็นกลุ่มโกเหมือนกันโดยที่เขามีชื่อว่า โกคาเมโกเร ปกติชื่อกุลันเกียมันจะแบ่งเป็น3วรรคคือวรรคแรกเป็นชื่อกลุ่ม โดยตัวละครที่ผมเป็นกลุ่มโกนะผมว่าเดี๋ยวก็เป็นกลุ่มโก คาเมะตรงกลางคือชื่อของตัวเองแล้วก็แบบบ่งบอกถึงเผ่าพันธุ์เนาะซึ่งเขาเป็นเผ่าพันธุ์เต่า
นนก็คาเมะ
และคำว่าเรเนี่ยอันนี้ผมจำไม่ได้แล้ววรรค3เนี่ยมันแปลว่าอะไร
อืม
เออถ้าใครรู้ก็เบ้นหน่อยนะครับผมลืมไปแล้วแต่มันแบ่งเป็น3ช่วงเป็นทุกตัวชื่อของแต่ละตัวลังกีนะ
เออ ใช่ใช่ ใช่เพราะอย่างไอ้นี่ไงโกบัตดาบาไอบัตดาเนี่ยมันแปลว่าตั๊กแตนอ่ะ
อ่าใช่
เออ
ซึ่งไอตัวเต่าเนี่ยที่ผมชอบเหตุผลไม่ใช่เพราะดีไซน์จริงๆดีไซน์มันก็ไม่ได้หวือหวาคือออกจากเรียบๆไปซ้ำแต่ที่ผมชอบเพราะว่าการเล่นเกมเกเกรุของไอตัวเต่าเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้าน
อืม
ผมจำได้ว่ากฎของมันอ่ะคือการสุ่มสถานที่ด้วยการใช้รูเล็ต
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เออมันสุ่มดวงสุ่มดวง มันจะสุ่มดวงด้วยรูเล็ตว่ามันจะไปสถานที่ไหนแล้วพอไปสถานที่นั้นตามรูเล็ตอ่ะมันจะใช้พลังอ่ะ เรียกลูกตุ้มคล้ายอุกกาบาตอ่ะออกมาแบบสุ่ม แบบยิงเป็นรอบทิศทางอ่ะถล่มเมืองแล้วก็ไปลุ้นนะว่า ไอ้ลูกตุ้มตรงนั้นอ่ะมันจะไปเสี่ยงโชคโดนใคร
เออเออใช่ใช่ใช่
อืม คือการกระทำมันอ่ะเป็นดวงทั้งหมดล้วนๆอ่ะผมจึงรู้สึกว่าชอบตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันสืบยากกว่าตัวอื่น ตัวอื่นนะมีคือตัวอื่นอ่ะเกมของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเนาะพวกกรณีแต่ตัวอื่นอ่ะบางทีมันจะล็อกเป้าไว้ชัดเจนว่ามันมีธีมเกมแบบไหนมันจะไปเลือกสถานที่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอตัวเนี้ยมันจะเลือกเดาได้ยากเพราะว่ามันสุ่ม
เออ อืมอืมอืม
แล้วตัวมันก็เก่งใช้ได้เลยนะแบบโอ้โห แบบโอ้กระดองมันแข็งลูกตุ้มมันนี่ วุ้ยแรงพอซัดกับร่างม่วงคูกะได้เลยนะ
เออเออใช่ใช่จำได้เออตัวนี้แบบว่าที่มันทำเกาะคูกะร่างไททันเป็นรูอ่ะใช่ตัวนี้ป่ะหรืออีกตัวหนึ่งวะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่เป็นกระทิง
เออเออเออใช่ใช่
ที่มันใช้ค้อนทุบอะจะเป็นรู
เออเป็นรูเลยอะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะถกกันในหัวข้อต่อไป คุณชอบอะไรในตัวของคูกะ หัวข้อนี้จะแบบเปิดกว้างหน่อยนะเช่นธีมเรื่องหรือจะเป็นตัวละครหรือจะอะไรก็ได้ที่อู๋คิดว่าอู๋ชอบอะและแบบ คลิกติดกับซีรีส์นี้เนี่ยชอบมาก
ถ้าอันนี้ผมอาจจะพูดเป็นข้อหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันจริงมันก็มีหลายเรื่องแหละที่ผมชอบอะไรของคูกะนะอ่ะก็เรื่องแรกคือตัวละครพระเอกอ่ะ อย่างโกไดเนี่ยเวลาเขาได้ร่างใหม่มันต้องมีการฝึกกันฝึกซ้อมใช่ไหม อย่างตอนที่มันได้ร่างไอเนี่ยร่างได้ร่างได้เออได้ร่างดราก้อนฟอร์มอ่ะคือตอนนั้นโกไดมันยังไม่รู้วิธีใช้ร่างนี้ใช่ป่ะเออว่าแบบร่างนี้มีความสามารถในการเคลื่อนที่ไวหรือกระโดดสูงอ่ะ
ใช่ใช่
เออ แล้วแบบยังไงอ่ะ คือในเรื่องมันจะมีนี่ใช่ไหมที่เขาเป็นเหมือนอะไรอะนักโบราณคดีผู้หญิงอะ
ใช่ใช่นางเอกตัวคุณอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวนางเนี่ยเขาจะมีบทในบทหลักๆคือการแบบเหมือน เรียกนะอ่านไอ้พวกอ่านศิลาของโบราณอ่ะซึ่งในศิลานั้นมันจะ
อ่าใช่ใช่
เออใช่ มันจะมีการบอกแบบคุณลักษณะร่างต่างๆของไอ้ตัวคูกะเช่นมันมีตอนหนึ่งที่แบบเพิ่งได้ร่างดราก้อนฟอร์มเป็นครั้งแรกแล้วแบบโกไดมันเหมือนยังไงร่างดราก้อนฟอร์มคือมันจะมีแบบพลังการต่อยที่ต่ำมากๆอ่ะเออ ทำให้
ใช่มันเน้นที่ความเร็ว
ใช่ใช่แล้วแบบเหมือนโกไดมันสู้ไม่ได้ก็เลยแบบ แล้วทางคุณเนี่ยคุณแบบ นักโบราณคดีเขาก็บอกว่าแบบ ในมันจะเขียนไว้ว่าแบบนักรบแห่งสายน้ำจะต้องจับอะไรหวัดแหว่งสักอย่างอ่ะแล้วโกไดเหมือนมันนึกออกแล้วมันไปจับไอ้นั่นอ่ะ
เออเออมัน
เออ
เออฉากนี้จำได้ว่ามันเขียนว่านะจับอาวุธแท่งยาวโกไดมันก็เลยไปคว้าไอ้ราวจับ
เออเออ ใช่ใช่ใช่แล้วแบบปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็สู้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นคือจุดที่ผมชอบของคูกะคือ ทุกครั้งที่มันได้ร่างใหม่อ่ะเหมือนมันจะแบบมีวิธีการแบบฝึกหรืออะไรสักอย่างอ่ะเหมือนแบบ มันมีแบบเหมือนเป็นหินอ่ะเออ อืมแล้วก็
อืม
เรื่องต่อไปที่ชอบของคูกะเหรอ คือมันก็จะไอที่ผมบอกมันมีหินไอเนี้ยมันก็สื่อถึงไอ้นี่ด้วยนะ คือกุลอนกีแต่ละตัวมันจะมีวิธีการตุยคนใช่ไหมที่แตกต่างกันอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วแบบเหมือนในเรื่องอ่ะไอพวกกรมตำรวจหรือคูกะเนี่ยแหละเหมือนมันต้องไปศึกษาว่าแบบไอกุลอนกีตัวเนี้ยมันใช้วิธีการตุยคนยังไงเพื่อไปตามล่ามันอ่ะ เออ
ใช่แล้ว
ใช่คือมันจะมีแบบอะไรนะกุลองกิตัวหนึ่งที่มันใช้รถบรรทุกอ่ะไอตัวหอยอ่ะรถบรรทุกไปบี้คนอ่ะ
อ๋อเออใช่เออใช่ปูเสฉวนปูเสฉวน
เออ ใช่ใช่แล้วแบบเหมือนเขาต้องไปสืบสวนอะไรกันอย่างเงี้ยเออซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆของคูกะนะครับ เออก็จะประมาณสองข้อหลักๆอะนะ
เดี๋ยวผมเสริม มาเป็นคำตอบของผมบ้างดีกว่าขอเสริมในส่วนข้อแรกของแอดูเนาะก็คือผมชอบเหมือนกันที่ว่า การเปลี่ยนฟอร์มของแต่ละฟอร์มของคูกะคือมันไม่ได้แบบเหมือนเป็นฟอร์มที่มันมีอยู่แล้วป่ะแต่โกไดอ่ะเพิ่งมาสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันแบบอยู่ในร่างของตัวเองคือมันไม่อารมณ์เหมือนแบบสู้ไปเรื่อยๆได้พัฒนาร่างอ่ะแต่มันคือสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยที่ตัวเองไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันจะมีแค่เออ
อีกจุดหนึ่ง
มัน
เออ
จะมีแค่พวก Rising Form อ่ะที่เหมือนจะเป็น Exclusive ของตัวโกไดอ่ะที่ต้องโดนช็อตก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ร่างอื่นมันแบบพื้นฐานของมันอยู่แล้วอะ
โดยที่ผมชอบเนี่ยก็คือทุกร่างอ่ะมันมาพร้อมกับความไม่รู้แล้วก็มีจุดอ่อนด้วยนะ
เออเออใช่ใช่
อย่างสีฟ้าเนี่ยที่เอ๋ยอูบอกเนาะพลังมันเน้นไปที่เร็วความเร็วอย่างเดียวเลยมัน damage การต่อยแทบไม่มีอ่ะ มันต่อยแบบ
ใช่ใช่
เออมันต่อยตัวไม่ไปเลยอ่ะเออมันต่อยแบบนิ่งๆอ่ะแบบรู้ผมจำได้ว่ามันสาวหมัดอ่ะรัวเต็มที่อ่ะเหมือนโอโจโจ้เลยแต่ไม่เป็นไรเลยอีกฝ่ายไม่เป็นไรเลย
ใช่ใช่
แต่มันก็มีวิธีการแก้มาแล้วนะครับนั่นคือใช้อาวุธแท่งยาวเนาะเพื่อเสริมพลังโจมตี ที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวฟอร์มสีเขียวสีเขียวเนี่ยจะอยู่มันก็ได้มาแบบบังเอิญตอนนั้นน่าสู้กับกุลังกีที่เป็นตัวผึ้งหรือตัวต่อแหละ
อืม
แล้วบังเอิญได้มาพอได้มาปุ๊บมันก็ มีข้อเสียที่รุนแรงคือมันสัมผัสเดี๋ยวมันเยอะมันรวดเร็ว มันทำให้แบบได้ยินความคิดได้ยินเสียงกระซิบจากหูรอบข้างคุมไม่ได้ปวดหัวมาก แต่พอคุมได้ปุ๊บก็ นั่นแหละก็สามารถที่จะใช้อาวุธที่เป็น คล้ายๆหน้าไม้ยิงจัดการอีกฝ่ายได้
อืม
ซึ่งมันก็เป็นแบบเดียวกันกับไอตัวฟอร์มดาบเนาะตัวสีม่วง
เออ
คือฟอร์มคูกะมันจะมี ข้อเสียแหละมันจะมีข้อเสียที่นั่นมาแต่มันก็ยังสามารถที่จะ
สู้ได้อยู่
ไปต่อได้
เออ
ใช่แล้วครับ อูพูดเกี่ยวกับตัวละครใช่ไหม
เออเออ
ของกูรังกิ เกมของกูรังกิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งชูโรงของมาสค์ไรเดอร์คูกะเลยก็ว่าได้ผมเห็นด้วยแคทอูแต่ละตัวมันอะ ไม่เหมือนกันสักอย่างเลยมันเป็นการ create วิธีการ สังหารคนที่ ผมค่อนข้างจะชอบ อีกหนึ่งอย่างที่มันจะตามมาด้วยคือการที่กรมตำรวจเขาจะมีบทบาทมากขึ้น คือตัวโกไดอ่ะมันเก่งไหมมันก็เก่งแหละแต่มันก็เป็นคนธรรมดานึกออกป่ะ
อืม
เพราะงั้น มันไม่ใช่พี่เทพเทนโดอ่ะนึกออกป่ะมันไม่ได้พี่เทพเทนโดหรือแบบ เฮียแอคแบบชั้นกรีดอ่ะกับเก่งทุกอย่างอ่ะมันต้องมีคนช่วย support ซึ่งมันควรเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ตำรวจในเรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเพราะว่าตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะ มันจะมีคนชอบแซวในซีรีส์หลังๆเนาะทั้งเซนไตแล้วก็มาไรเดอร์เลยว่าเอ้ยเรื่องเกิดแบบนี้แล้วตำรวจหายไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่คูกะใช้คำพูดนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีส่วนร่วมเยอะมากนอกจากจะมีการสืบสวนเกี่ยวกับการว่ามันอีกฝ่ายมีธีมการสังหารยังไงแล้วก็จะมีการ คิดค้นถึงวิธีการต่อสู้กับ แรกๆก็จะมีการใช้กระสุนพิเศษมีการสร้างแก๊สมีการ อะไรอ่ะมีการใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อตามหาอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากคือแบบพวกเขาไม่ได้กระสอบทรายนะถึงแรกๆจะเป็นดูกระสุนกระสอบทรายแต่พวกเขาก็มีการที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมกับ สนับสนุนตัวคูกะ
อืม
ให้สามารถที่จะต่อกรกับอีกฝั่งหนึ่งได้อันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากในซีรีส์นี้เพราะว่าซีรีส์อื่นมันไม่ค่อยจะมีอะไรแบบนี้ให้เราเห็นละ คุณชอบคูกะ ร่างไหน
อืมชอบร่างไหนเป็นพิเศษอะนะอืม ผมชอบไอ้นี่สุดนะร่างไททันฟอร์มอะไอ้ร่างสีม่วงอะที่มันแบบมันจะช้ามากๆอะแต่มันตีแรงอะ อืม
อันนี้เป็นม่วงธรรมดาหรือม่วงขอบทอง
คือถ้าเอาแบบรวมๆอะผมว่าม่วงขอบทองมันสีสวยกว่านะแต่ว่า คือยังไงเดี๋ยวผมติดตากับไอ้ยังไงดีนะความไอ้นี่ของมันอะคือไอ้ ร่างเนี่ยมันข้อเสียมันคือจะเดินช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออ่ะอันนี้เราพูดรวมๆถึงในแง่การเปิดตัวร่างนี้เลยก็ได้นะคือร่างเนี่ยตอนที่มันเปิดตัวเนี่ย ผมจำได้ว่ามันเหมือนว่าตอนนั้นน่ะคูกะจะเจอกับไอ้กุลกิที่มันเป็นปลาไม่ใช่เป็นอะไรนะแมงกะพรุนป่ะที่มันปล่อยระเบิดทางปากอ่ะ เออผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันคือตัวอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเหมือนว่าร่างแดงมันเอาไม่อยู่อ่ะเพราะ
อ๋อ เป็นปลาหมึกปลาหมึก
เออ เออเออร่างแดงมันเอาไม่อยู่อ่ะทำให้แบบคุกะเหมือนเขาต้องใช้ไอ้ร่างเนี่ยร่างไททันฟอร์มอ่ะที่มันมีจุดเด่นเรื่องความถึกอ่ะเออแล้วฉากเปิดตัวที่แบบ ไอ้ตัวนั้นมันก็ปล่อยระเบิดมาแล้วคูกะร่างเนี่ยมันก็เดินแบบค่อยๆเดินช้าๆเออ
แล้วก็โดนระเบิดแล้วก็ตุ้มตุ้มโอ้แต่ว่ายังเดินได้อยู่นะโคตรเท่
ใช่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 ครับเนี่ยมันเป็นร่างที่ผมชอบที่สุดแล้วนะถ้าไม่นับ Ultimate อ่ะคือร่างเนี่ยแหละ อืม
ส่วนผมก็จะเป็นร่างเขียวเขียวอย่างที่ผมบอกเคยเล่าให้ฟังว่าเออตอนที่ มันได้มาแรกๆอ่ะเหมือนคนใดเขาจะต้องฝึก การควบคุมสติก่อนที่จะโฟกัสว่า เสียงของศัตรูเสียงไหนที่เขาต้องการจะได้ยินไม่งั้นมันจะได้ยินแบบรอบทิศอ่ะโดยเฉพาะตอนที่ไอตัวผึ้งอ่ะมันเป่าเข็มมาใช่ป่ะแล้วโกไดใช้นิ้วจับอ่ะจำได้ว่าใช้นิ้วเออใช้นิ้วรับไว้อ่ะแล้วก็แบบ
เออเออใช่ใช่ใช่
หันขึ้นไปแล้วง้างศอกแล้วยิงอ่ะโอ้โหโคตรเท่
เออแล้วยิ่งตอนไลซิ่ง
อันฉากนี้ผมชอบมาก
<laughs> แล้วยิ่งตอนไลซิ่งอ่ะแบบยิงทีเป็นสามนัดอ่ะ
เอออันนี้เหมือนมันเพิ่มมันนี่มาเนาะตอน Rising อ่ะมันเพิ่มเหมือนเป็นจะงอยหรือเป็นดาบอะไรสักอย่างที่ปลายปลายหน้าไม้อ่ะเนาะเออแบบโคตรเท่เลยมีขอบทองตัดนะสวย
เออ
แต่รู้สึกว่าไอ้ร่างไททันสีม่วงของอูนี่มันจะแปลกกว่าชาวบ้านป่ะเพราะว่า มันเป็นร่างเดียวป่ะที่ร่างธรรมดามันไม่ใช่สีแบบทั้งตัวมันจะเป็นสีเทาขอบม่วงเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันจะแบบมีเงินเงินหน่อยอ่ะ
อืมแล้วพอ เออแล้วพอเป็น Rising อ่ะมันถึงแบบกลายเป็นสีม่วงขอบทองทั้งตัว
เออใช่ใช่ก็เป็นร่างที่แบบมันมีความแปลกกับมันหลายๆอย่างเหมือนกันร่างไททันอ่ะนะ แล้วเหมือนเออใช่มันมีฉากหนึ่งที่ร่างไททันมันเหมือนมันมีดาบคู่ด้วยนะ เออ ผมจำได้
อ๋อใช่มันอยู่ช่วงท้ายที่สู้กับไอ้กลุ่มโกอ่ะกลุ่มโกที่มี ระดับผู้นำแล้วอ่ะมันจะมีสามตัวเนาะที่เป็นระดับผู้นำที่เก่งที่สุดอ่ะ มันจะมีตัวหนึงที่เป็นกระทิงอ่ะที่มันเก่งขนาดที่
ใช่
เอาค้อนอ่ะทุบเกราะไททันเป็นรูอ่ะผมจำได้เลยว่าโอ้ย
เออ โหดเกินนะ
พลังแรงมาก
เออไอไททันร่างปกติอ่ะเป็นรูเลยอ่ะ
อย่างตอนที่สู้กับตัวปลาหมึกเนี่ยที่มันปล่อยระเบิดได้อะผมจำได้ว่ามันปล่อยระเบิดใส่ไหล่คูกะจนแบบโอ้โหไหล่ไหล่ไหม้นะผมจำได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดดีของคูกะเนาะที่แบบทำให้เราเห็นว่าไอ้ตัวคูกะนี่มันไม่ได้อมตะนะมันมีรอย damage อยู่พอสมควรแค่มันฟื้นตัวได้เฉยแต่มันช้า อืม
ใช่ใช่ใช่
ฉากที่คุณชอบที่สุดของคูกะคือฉากไหนเอ่ย
ครับก็มันก็เป็นฉากตอนใกล้ๆจบเลยอะที่มันแปลงเป็น ultimate ครั้งแรกอะที่แบบโกไดมันไปที่ไอเนี่ยเหมือนโกไดมันรับคำท้าแบบรับคำท้าทางจิตมั้งกับไอตัวดากูบา เออที่ไปในทุ่งหิมะอะ
อืม
แล้วแบบที่มันมีอิจิโจอยู่ข้างหลังอะแล้วแบบมันพูดอะไรนะ
โอ้โห
เออดูการแปลงร่างของผมปะใช่ป่าวะมันจะพูดทำนองเนี่ย
ถ้าคุณอีโจดูร่างของผมให้ดีนะแล้วแปลงร่างเป็นสีดำ
ใช่เออซึ่งไอฉากเนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงฉากแรกเลยที่คูกะมันแปลงเป็นสีแดงอ่ะในตอนแรกๆอ่ะเออผมก็ชอบมันก็พูดประมาณนี้เหมือนกันนะ
อืม
เออผมเลยชอบฉากนั้นมากแล้วร่างนั้นอ่ะคือ เหมือนมันไม่มี spoil มาก่อนด้วยนะไอ้ร่าง ultimate อ่ะเออมันเหมือนเป็นร่างที่อยู่ดีโผล่มาตอนสุดท้ายเลยจริงๆมันมี spoil นิดนึงก็คือไอ้ตอนเนี้ยตอนที่แบบ
เออใช่ใช่
ตัวคูกะไปสู้กับไอ้กูรอนกิที่มันเป็นเม่นอ่ะ จำได้ปะ
อ๋ออันนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่มันต่อยต่อยแล้วมันมีความแวบหนึ่งอะแวบหนึ่งที่ร่างมันเปลี่ยนอะด้วยความโกรธอะแล้วมันก็กลับเป็นร่างปกติ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันจะมี spoil อยู่แค่นั้นอ่ะแล้วมาอีกทีก็ตอนจบเลยอะ เออเป็นฉากที่ผมชอบมาก
ผมชอบการเปลี่ยนกลับไปกลับมาของคูกะอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นแบบตอนที่คูกะมันสู้กับไอตัวเห็ดพิษอะแล้วมันโดนพิษเข้าไปอะทำให้คูกะเป็นอัมพาตอะแล้วพอไปฟื้นขึ้นมามันก็แปลงร่างได้แต่ว่ามันกลายเป็นร่างสีขาวอะร่างเหมือนแบบยังไม่เก่งพอยังแบบไม่โตเต็มวัยอะ
ตั้ง เออใช่ใช่
อืม ต้องใช้เวลาพักหนึ่งถึงเปลี่ยนกลับเป็นฟอร์มมาตรฐานก็คือสีแดงเนาะแล้วพอแบบ ถ้าเปลี่ยนเป็นมันจะมีร่างก่อนไลซิ่งป่ะหรือไลซิ่งเลยวะที่เป็นร่างสีไอเนี่ย
ดำทองปะ
สีดำทองอ่ะแต่มันไม่มีเกาะไหล่อ่ะ
อ่า
มันจะมีดำทองแบบเรียบๆอ่ะที่ไม่มีเกาะไหล่
มันมีร่างสีดำอ่ะที่มันตามันเป็นส่องแสงได้อ่ะ
อืมจ
ที่มันใช้
ำอ่าผมจำได้มันจะมีสี
ขาคู่ ที่มันใช้ขาเออขา
เออใช่ใช่มันจะมีสี มันมีเออจริงๆกูกะเนี่ยมีร่างเยอะเนาะร่างแบบร่างเลี่ยมทองอะไรเรียกว่าเลี่ยมทองขอบทอง
ใช่ใช่
เออแต่โดยส่วนตัวผมชอบ ไอ้นี่นะเออร่างดำดำทองอ่ะที่ไม่มีเกาะไหล่อ่ะที่ยังไม่มีครีบอะไรตามเนี้ยมันจะเป็นร่างเหมือนสีแดงเรียบๆอ่ะแต่ว่าเป็นการเป็นสีดำทองแทน
เออ Amazing Amazing ชื่อร่าง Amazing
เออ Amazing
Amazing Mighty หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ผมชอบเพราะว่า เพราะอารมณ์เหมือนคูกะมันไม่ใช่แบบสิ่งมีชีวิตดัดแปลงอ่ะมันคือ เหมือนเกาะชีวะที่แบบว่าเหมือนไกเวอร์อ่ะเออที่มันสามารถที่จะแบบวิวัฒนาการก้าวหน้าหรือถอยหลังได้อะอันนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่คูกะทำได้ดีไม่เหมือนกับซีรีส์อื่นๆเนาะมันมีความแตกต่างอยู่ แต่ฉากที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น ฉากเปิดตัวของตอนแรกเลยที่มันเปิดตัวให้เราเห็นในตัวดากูบา
อ่าอ่าอ่า
ทำให้เราเห็นเลยว่าซีรีส์นี้มันทำถึงเว้ย เออมันเอาจริง เพราะว่าตอนที่มันโผล่มาเนี่ยมันก็ ถ้านับดีๆนะสังเกตดีๆอ่ะคูกะคือหนึ่งในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ที่มีคนถูก อ่า
ตุย
ปาดไปเยอะพอสมควรแบบให้เราเห็นน่ะจริงๆว่าเขาตุยอ่ะ
เออเยอะเยอะเยอะ
ผมว่ามันเออผมว่ามันเริ่มหายไปน่าจะช่วงของไฟท์หรือว่าฮิบิกินี่แหละเออคือมันพอมีเห็นนะว่าคนโดนลูกหลงอ่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ อ่าก็รอดบ้างหรือแบบเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายส่วนใหญ่จะรอด แต่ว่าของคูกะนี่คือโอ้โหเยอะนะเกเกรุมันเล่นกันตัวหนึ่งต่อวันนี่มันเล่นเอาเป็นแบบเป็นร้อยกว่าคนเลยนะเว้ย อืม
อ่า
เพราะงั้นก็นั่นแหละครับ เพราะว่าฉากที่ไอ้ดากุบาออกจากผนึกเนาะมันก็ไปไล่ปาดคนแล้วมันก็ทิ้งปริศนาไว้ เยอะแยะมากก็ทำให้ปริศนาอีกหลายๆเรื่องนับจากตอนนั้นน่ะ มันติดกับผมมากเลยว่าเอ้ยผมอยากจะรู้เรื่องราวในอดีตว่าเป็นยังไงไอ้ยพวกนี้มันคือตัวอะไรอะไรเงี้ยมันจะเป็นฉากที่ทำให้ผมติดใจกับคูกะเพราะว่าอยากจะรู้ถึงปริศนาณจุดนี้
อืม
ว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ มีอะไรอยากจะแนะนำให้คนที่ไม่เคยดูคูกะเนี่ยอยากจะแนะนำไหมครับ
ครับก็ไอตัวคูกะเนี่ยผมเห็นเขาลงไอ้นี่แล้วนี่ลงไอตัว YouTube อะลงแบบถูกลิขสิทธิ์อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าจะแนะนำให้ดูนะครับก็ เออคือด้วยความที่มันเก่าอะแต่ว่าผมว่ามันยังดูสนุกนะถ้ามาดูตอนเนี้ยเออถึงมันจะเก่ามันประมาณเท่าไหร่นะ20 กว่าปีแล้วมั้งคูกะเนี่ย เออ
ใช่ใช่
ใช่คือแต่ว่าถ้าเอามาดูตอนนี้ผมว่าก็ยังสนุกอยู่นะเออถ้าจะดูคือมันอาจจะมีการดำเนินเรื่องที่แบบบางจุดมันอาจจะดูช้านะอาจจะดูแบบไม่ค่อยเร็วเท่ากับไรเดอร์ยุคนี้แหละแต่ว่าผมว่ามันเพลินนะเออแบบช่วงแบบยังไงอะ
อืม
สืบสวนหรือชีวิตประจำวันของโกไดอะไรเงี้ยผมว่ามันลื่นอะเออดูได้ลื่นๆเลยอะ ก็ถ้าจะแนะนำก็ลองไปหาดูก่อนก็ได้ครับลองดูสักประมาณเท่าไหร่อ่ะเอาจริงดูสักสองสามตอนก่อนก็ได้ถ้าชอบผมว่าน่าจะยาวอ่ะเออคูกะ
ได้แล้ว โดยเฉพาะฝั่งตัวร้ายเนาะถ้าผมแนะนำนี่คือเราไปดูการ create ตัวร้ายของภาคนี้ครับเขามีบท เยอะพอสมควรไม่อันนี้ยังไม่พูดถึงดีไซน์แล้วกันเพราะว่าดีไซน์มันก็ยุคของยุคเก่าอะเนาะแต่ว่าแต่ตัวละครที่เป็นตัวร้ายของกุลังกีเนี่ยมันมี story ของมันนะเด่นๆก็ไอ้ค้างคาวไงจำได้ไหมไอ้หมายเลขเหรอหมายเลขสามอ่ะ
ที่เป็นนักบวชอ่ะ
เออไอ้ตัวที่แบบโดนแสงไม่ได้อะ
ไม่ใช่นักบวชเรียกว่า <laughs> ที่มันปลอมเป็นนักบวช <laughs> เออใช่ใช่
อืมที่มันโดนตัดสิทธิ์เพราะว่าไปแพ้คูกะแล้วมันก็แบบ เห็นใครเล่นเล่นพลาดก็แบบอุ้ยจะเอากำไรจะเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าโดนผู้ตัดสินแบบไม่ไม่ไม่มึงโดนตัดสินไปแล้วมึงห้ามเล่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะนอยไปนอยไปหลายตอนอ่ะจนกระทั่งมันอะไรนะ
เออใช่
มันได้พลังของดาวกูบามาป่ะมันเลยกลายเป็นสี
เศษ เศษพลังอ่ะ
เออ เป็นไอตัวร่างสีขาวอ่ะที่กระทืบคูกะได้อะแต่สุดท้ายก็โดนดากูบาสังหารโหดผมจำได้เลยอุ้ยฉากนั้นจะอุ้ย
ใช่
ฉากนั้นติดตามมากจำได้เลยว่า
ใช่ใช่
ทีแรกคิดว่าอุ้ยคูกะจะชนะไงวะเนี่ยมันเก่งที่หมายเลยมันกระทืบเละเลยจนแบบ มันไปเจอดากูบาแต่ว่าในเรื่องมันไม่ได้บอกเลยน้องว่ามันคือดากูบามันคือแบบมันโผล่มาแบบเป็นเงาเงาอะว่ามันใครก็ไม่รู้อะ
แล้วโดนฟ้าช็อตอะ
เออ แล้วพอตัดมาอีกทีเออ พอเปิดมาอีกทีปุ๊บไอ้ค้างคาวนี่คือมันนอนตุยอยู่บนต้นไม้อะแล้วแบบเลือดก็หยดลงมาติ้งติ้งติ้งอ่ะโอ้โหโหดมากผมจำได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะงั้นคำแนะนำของผมก็คือลองเปิดใจดูก่อน มันจะมีบางอย่างที่อูบอกครับมันจะมีฉากที่ช้าบ้างอะไรบ้างบางทีฉากต่อสู้ก็มันสมัยก่อนเนาะมันจะมีแบบ ต่อยช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณดูไปเรื่อยๆอะคุณจะเข้าใจถึงความสนุกของมัน ถ้าคุณผ่าน5ตอนแรกไปได้นะผมเชื่อว่าคลิกกับมันแน่นอนครับอันนี้ขอแนะนำ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อ่าจริงๆถึงเราจะ spoil ไปแต่เรื่องเนี้ยผมว่าต่อให้ดู spoil มาผมว่าก็น่าจะดูสนุกอยู่ดีแหละเพราะมันมีหลายอย่างที่แบบ เล่าแบบไอ้นี่มากอะเล่าสนุก
ใช่ใช่ใช่ ลองไปหาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับทำไมถึงชอบ part ต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ